นี่คือภาพของเฮิร์ชวัย 23 ปี หนึ่งในผู้ร่วมงานเทศกาลดนตรีซูเปอร์โนวาที่จัดขึ้นทางตอนใต้ของอิสราเอล ไม่ไกลจากฉนวนกาซากับเพื่อนอีกหนึ่งคน โดยไม่รู้เลยว่าเทศกาลดนตรีดังกล่าว จะกลายเป็นหนึ่งในเป้าโจมตีของกลุ่มติดอาวุธฮามาส จนเป็นเหตุให้มีผู้ร่วมงานเสียชีวิตกว่า 260 ราย และถูกจับเป็นตัวประกันอีกจำนวนมาก โกลเบิร์ก คุณแม่วัย 54 ปีของเฮิร์ช ขาดการติดต่อกับลูกชาย เธอรีบค้นข่าวคราวของเฮิร์ช และสุดท้ายก็บังเอิญเห็นภาพลูกชายและเพื่อนในสื่อสังคมออนไลน์ โดยพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในที่หลบภัยใกล้กับเทศกาลดนตรี
He went to
โกลเบิร์กได้รับข้อความจากลูกชายผ่านทางแอปพลิเคชัน WhatsApp และนั่นเป็น2ข้อความสุดท้ายที่เธอได้รับจากลูกชายตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม
So I turned on my phone, and it was around 8:20 that I turned on my phone. And I saw that at 8:11, two messages had come in in a row. The first one said, "I love you." And the second one said, "I'm sorry." And so I instantly had this lump in my throat, knowing something bad was happening or was about to happen. And I tried to call him, and he didn't answer, and I texted, and I still haven't had any response.
ผู้รอดชีวิตจากเทศกาลดนตรีได้ติดต่อกับโกลเบิร์กและสามีพร้อมแจ้งข่าวว่าพวกเขาเห็นเฮิร์ชซึ่งได้รับบาดเจ็บขึ้นรถกระบะของกลุ่มฮามาสไปพร้อมกับตัวประกันคนอื่นๆ สิ่งที่ตำรวจบอกกับครอบครัวคือสัญญาณโทรศัพท์ครั้งล่าสุดของเฮิร์ชเมื่อเวลา 10:25 น.ของวันที่ 7 ตุลาคม ว่าเขากำลังเดินทางไปยังฉนวนกาซา ตั้งแต่นั้นมาผู้เป็นแม่อย่างโกลเบิร์กซึ่งเป็นพลเมืองสองสัญชาติก็เลือกที่จะเชื่อว่าลูกชายของเธอยังมีชีวิตแม้ไม่พบหลักฐานว่าเขามีชีวิตรอดก็ตาม
So between he's dead or his arm is blown off and he's being held hostage, those are the two options. And they're both horrible, but I'd rather have him be alive, obviously. So that's what we're praying. But I don't know that he's alive. I don't know that he made it.
โกลเบิร์กเผยว่าเธอและครอบครัวได้ติดต่อกับทางการอิสราเอลและสหรัฐเพื่อสอบถามสถานการณ์ของเฮิร์ชแล้วแต่มีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและตอนนี้เธอได้แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกับกลุ่มฮามาสโดยตรง